สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนินะคะ รอบนี้แนะนำเป็น Swing Pop Out Card เนาะ สื่ออันนี้จะมีลูกเล่นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เวลาเราเปิดไปแล้วอ่ะเราจะซ่อนเนื้อหาไว้ด้านหลังอย่างนี้เนาะ เงี้ยค่ะ แล้วก็มีหน้าปกนะคะ อย่างนี้นะ ก็จะมีเสน่ห์มีลูกเล่นเนาะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เวลาเขาตั้งอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาตั้งมาอย่างเงี้ย ก็จะมีลูกเล่นมากเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบผลงานคุณครูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า วิธีการทำ Swing Pop Out กันนะ ใช้กระดาษแข็งหรือว่ากระดาษโปสเตอร์ก็ได้เนาะ ใช้ขนาดนะคะ สามสิบคูณยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ หลักๆเราจะใช้สองแผ่นนะคะ นี่ค่ะ ใช้สองแผ่นอย่างนี้นะ แผ่นแรกอันนี้เราเอาไว้ใช้ทำปกเนาะ เอ่อ เพื่อนๆแบ่งครึ่งค่ะ เดี๋ยวคุณนี่ขอกลับด้านนะคะ แบ่งครึ่งเลยก็คือ สิบห้าเซนค่ะ หลังจากเราพับแบ่งครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆเปิดมาอย่างนี้นะ เราจะใช้ฝั่งซ้ายนะคะ วัดจากขอบเข้ามานะคะ ด้านละสองเซนค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเจาะนะ ตรงนี้ออกนะคะ เราจะเอาไว้ทำเป็นปกนั่นเองค่ะก็จะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้เนาะ อ่า ปกเราเสร็จแล้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นแผ่นที่สองเนาะ เราจะใช้ทำด้านหลังนะคะ วัดจากขอบเข้ามาเนาะ สิบห้าเซนเหมือนเดิมค่ะ แบ่งครึ่งนั่นเองนะคะ สิบห้าเซนนะคะกระดาษโปสเตอร์เนี่ยมันจะมีความแข็งอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าเราทำร่องให้เขาได้นะคะ เขาจะเวลาพับจะสวยกว่านะคะ จากนั้น เอามุมซ้ายก็แล้วกันเนาะ เอาฝั่งซ้ายนะคะ แบ่งครึ่งเนาะ แบ่งครึ่งก็คือ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ อ่า ด้านล่างค่ะ เจ็ดจุดห้า เท่ากันค่ะ อ่า แบ่งไว้อย่างนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะพับเขานะคะ พับเขาเข้ามาเลย ตอนนี้เราจะได้ลักษณะนี้เนาะ ก็คือเป็นสามชิ้นอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆพับลงมานะคะ เอาด้านที่ไม่มีรอยพับตรงนี้นะคะ ขึ้น แล้วก็สังเกตนะ คือด้านที่เราเปิดได้อะจะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนำแผ่นที่หนึ่งมานะ แล้วเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปแล้วก็จัดให้เขาพอดีกันค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆใส่ผิดด้านเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะประกอบร่างไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นวัดจากขอบเข้ามานะคะ เอาขอบฝั่งนี้ละกันเนาะ ฝั่งขวาละกันนะคะ เจ็ดจุดห้า ค่ะ เจ็ดจุดห้า เซน แล้วเพื่อนๆก็มาร์กไว้นะ
ก็ดีอ่ะเราจะได้ไปเก็บ เดี๋ยวเราไม่น่าดีเลยอะเนาะกูบอกแล้วว่า
ด้านล่างค่ะ จากปกเข้ามา จากขอบนั่นแหละนะคะ เจ็ดจุดห้า เซนนะคะ
ก็เราเก็บแล้วก็เราก็เอากองไว้ก็ได้
เพื่อนๆมาร์กไว้เลยนะคะ ตรงขอบนะ หลังจากนั้นเราก็เอาชิ้นที่หนึ่งออกค่ะ แล้วก็มาขีดช่องที่สอง ตรงนี้ที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวกูทำกล่อง เดี๋ยวกูจะทำกล่องพัง
ขีดหาข้างล่างด้วยนะคะ ก็จะได้เส้นในลักษณะอย่างนี้เนาะ ด้านบนนะคะกับด้านล่างของขอบตรงนี้เราพับนะคะ ตามรอยที่ขีดไว้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องกรีดนะคะ ไม่ต้องตัดเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ชิ้นที่สองเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เรากรีดแล้วเราจะได้ลักษณะอย่างนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆพับนะคะ ข้างบนให้เขาหน่อยเนาะ ตรงนี้ สองนะคะ ที่เราตัดเขาไว้นะคะ เพื่อนๆคลี่เขาออกมาอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเอาเทปกาวสองหน้าติดเลยค่ะ ตอนนี้ติดเทปกาวตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากนั้นพลิกด้านมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ สองชิ้นที่เราพับไว้นะคะ ให้เพื่อนๆติดกาวกรอบนอกตรงนี้ค่ะ นำแผ่นที่หนึ่งเนาะ หรือว่าที่เราทำปกนะคะ เปิดออกเลยจ้า หลังจากนั้นนำแผ่นที่สองนะคะ ตรงที่เราตัดตรงนี้นะ หมุนมาอยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ด้านหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ประกบเขาลงไป ส่วนที่เป็นติดเทปกาวนะคะ ตรงนี้แผ่นด้านหลังนะ ประกบลงไปตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ด้านหน้าเนาะ แผ่นที่เราตัดไว้อะค่ะ แล้วก็ตรงนี้จุดสังเกตอีกที่คือรอยพับนะคะ ของแผ่นที่สองของเรานะคะ เพื่อนถอยนะคะ ตามรอยพับล่นเขาลงมา อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น พับตรงรอยตรงนี้ที่เราพับไว้ตั้งแต่แรกนะคะ พับเขาถอยกลับมา หลังจากที่เราพับแนวเส้นตรงนี้ถอยมาแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เอาปกนะคะ ทบลงมาได้เลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆติดกาวลงไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ อันนี้นะคะถ้ามีเศษเลยนะคะ เราก็ตัดออกได้นะคะ ตกแต่งได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราตกแต่งเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขามีลูกเล่นมากเลยนะคะ pop up นะคะ ตัวนี้นะ swing pop up นะคะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราพับลงมาเขาก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้เนาะ จับตั้งขึ้นค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ